หมดรอมฎอนเนี่ยเนียตว่าจะบวชหกแต่ไม่สบายแล้วก็มีเฮดด้วยจึงบวชได้แค่สองวันในเดือนชาวาน
ครับ อืม ครับ
เราจะได้ผลบุญไหมและถือว่าเป็นบวชใช้ได้ไหม
เดี๋ยวเอาใหม่สิทวนคำถาม
เอาผมเข้าใจละผมเข้าใจคำถามละ
ทวนคำถามทวนคำถาม
พี่น้องถามว่า เนียตว่าจะบวชหกเนี่ยแหละในช่วงของเดือนชาวาน
ครับ
แต่ไม่สบายมีเฮด จึงบวชใช้ได้แค่สองวัน จึงบวชได้แค่สองวัน
ไม่ใช่บวชใช้
ไม่ได้บวชใช้เป็นบวชเอ่อบวชบวชเอ่อบวชชาวานแหละ
บวชชาวาแหละแต่ว่า ก่อนจะหมดเดือนชาวาน่ะได้แค่สองวัน
ใช่ เขาถามว่าจะได้ผลบุญไหมและถือว่าถ้าเราจะเนียตว่าตรงนั้นน่ะสองวันที่เราบวชในเดือนชาวานเนี่ยเป็นการถือบวชใช้ไปเลยได้ไหมเพราะเขามีเฮดไง
เขาจะถามว่ายังไง
ไม่สบายด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเขามีเฮดในเดือนรอมฎอนหรือนอกรอมฎอน
ถ้าตรงนี้เนี่ยน่าจะนอกรอมฎอน
ถ้านอกรอมฎอนเนี่ยมันคนละประเด็นเพราะนอกรอมฎอนเนี่ยเขาจะต้องไม่เขาไม่ได้กอดอ
อืม
เข้าใจนะแต่ถ้าเอาอย่างนี้อ่าพี่น้องถามมาถ้าเกิดว่า
ครับ
กรณีที่ ท่านมีประจำเดือนในเดือนรอมฎอน แล้วไม่สามารถ คือเอาสมมุติว่าในเดือนรอมฎอนมีประจำเดือนเจ็ดวันนะ มีให้เจ็ดวัน ปรากฏว่าหมดรอมฎอนปุ๊บเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะชดใช้
ครับ
แล้วก็ป่วย ป่วยไม่สามารถถือศีลอดได้
อืม
จนกระทั่งเกือบหมดชาวานแล้วเนี่ย เพิ่งกอดอได้ พอกอดอเนี่ยมันก็ได้แค่สองวันแปลว่าชดใช้เนี่ยมันจะหมดแล้วเนี่ย มันก็ได้แค่สองวันแล้วก็ต้องไปอะไรครับชาวานแล้วมันก็ต้องอะไรมันก็ต้องไปซุลกะดะห์แล้วสิ
ชวาน ครับ
แล้วก็เกิดสงสัยว่าเอ๊ะตกลง ชาวานก็จะหมดและไอเนี่ยกอดอเนี่ยก็ได้สองวันแน่นอนการกอดอนั้นมันกว้างอยู่แล้ว
อืม
จริงป่ะกอดอนี่มันกว้างอยู่แล้ว กรณีอย่างนี้เนี่ยเชคอัลอุซัยมีน ได้เคยตอบคำถามนี้ไว้ว่าสำหรับสตรี หรือบุคคลที่มีอุซรที่มีอุปสรรค ที่เขาตั้งใจจะชดใช้ หลังจากที่เขาได้เสร็จสิ้นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
ครับ
แล้วเขาต้องการจะชดใช้ตามจำนวนวันที่ขาด เผอิญว่าเขามีอุปสรรค
อืม
โดยอาจจะป่วยแล้วกันอ่ะ ไม่สามารถจะชดใช้ ให้ครบตามจำนวนวันที่ขาดในเดือนรอมฎอน
อืม
ในขณะเดียวกันก็พลาดโอกาสในการที่จะถือศีลอดเดือนชะวาน
ครับ
กรณีอย่างนี้เหลือกี่วันก็ตาม เหลือในเดือนชาวานเหลือกี่วันก็ตามให้ถือศีลอดกอฎอใช้ก่อน
อืม
ใช้จนหมดแล้วหลังจากนั้นท่านมีสิทธิ์ในการที่จะถือศีลอดหกวันของเดือนชาวานถึงแม้ว่าจะอยู่ในเดือนซุลกะดะห์ก็ตาม
อืม
เพราะว่าการที่ท่านไม่ถือศีลอด ในในเดือน
ชาวาน
ชาวานเนี่ยอันเพราะ
มีเหตุอุซรอืม
อุซรเพราะมีอุปสรรค
อืม
ไม่สามารถจะทำได้
ครับ
สมมุติในกรณีนี้แล้วกันในกรณีนี้เนี่ยสตรีท่านเนี้ย ถือศีลอดมีประจำเดือนในเดือนรอมฎอน
ครับ
เสร็จแล้วชาวานเนี่ย นอกจากกอฎอไม่ได้แล้วเนี่ยยังอะไรตัวเองก็ป่วยชาวานก็ไม่ได้ จะมาถือศีลอดได้อีกทีคือปลายเดือน
อืม
สมมุติว่ามันไม่ได้ถือมาห้าวันในรอมฎอน ปรากฏว่าถือแค่สองวัน
ครับ
เป็นการกอฎออีกสามวันท่านก็ถือต่อให้ครบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะถือศีลอดได้
อืม
หรือถือศีลอดใช้ในเดือนในเดือนชาวานจนหมดแล้ววันที่เหลือเนี่ยมันไม่พอกับการถือศีลอดชาวาน มันต้องไปต่อซุลฮิจญะห์ไอ้ซุลกอดะห์
สุดยอดนะ
ท่านสามารถที่จะถือศีลอดจนครบหกวันได้อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
ท่านตอบว่าอินชาอัลลอฮ์ท่านจะได้รับภาคผล เท่ากับถือศีลอด หนึ่งปีตามที่หะดีษได้บอกซุมมะอัตบะฮูซิตตามิชาวาน
ครับ
หลังจากนั้นก็ต่ออีกหกวันของเดือนชาวาน นะครับกรณีอย่างเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ มีเวลาในเดือนชาวาน
อืม
ไม่มีอุซรไม่มีอุปสรรค
ปล่อยว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
แล้วก็พอเวลาท้ายๆแล้วก็จะมาบอกว่าฉันยังไม่ได้กอฎอเลยฉันจะถือศีลอดชาวานก็จะไม่ถึงอันนี้แปลว่าเราละเลยเองแต่ถ้ามีอุซรมีอุปสรรคไม่เป็นไรอินชาอัลลอฮ์
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เข้าตามที่เชคซอลาอุซัยมีนบอก
ไม่ไม่ไม่อันนั้นเขาพูดกรณีที่มีอุซรเขาพูดถึงสตรีที่มีนิฟาสด้วยซ้ำไปว่าในกรณีอย่างนี้แน่นอนนิฟาสมันไม่ใช่เหมือนเจ็ดวันสิบห้าวันโอ้มัน
อืม ครับอืม ใช่ ยาวหน่อย
มันยาวเดือนเดือนกว่า
อืม
กรณีอย่างนี้เนี่ยเมื่อเมื่อสิ้นสุดปุ๊บเนี่ยถือศีลอดก็ยังถือว่าอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
ได้ในกรณีที่ได้ต่อเนื่องและการที่ไม่ทำในชวานอันเนื่องจากมีอุซรมีอุปสรรค
ครับ อืม